มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิบริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านเป็นสิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ท้าให้อ่าน
พบกันเป็นประจำเวลาดีแดดร่มลมตกแบบนี้นะคะ
นะฮะใกล้เวลาทานข้าวเย็นนะฮะ
มารับคำท้านะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือของเรากันนะคะ เปิดรับนะคะสมัครน้องๆที่จะเข้ามา
เข้ามา
ดูสิจะทำได้ไหมคำท้าของเราหนังสือโจทย์แต่ละสัปดาห์จะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นใครแถมยังมีการเล่นเพื่อให้กันด้วย
อืม ครับ ให้ไปครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่สัปดาห์นี้โรงเรียนไหนจะมารับคำท้าของเราไปชมค่ะ
เราส่งคำท้ามาที่โรงเรียนสรรพาวุธวิทยา
ใครปิดอ่ะ นั่น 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 รายการท้าให้อ่าน ขอท้าโรงเรียนสมบูรณ์วิทยากับหนังสือโจทย์เล่มนี้
ท้าให้อ่านขอย้อนเวลาพาน้องๆทุกคนกลับสู่โลกยุคดึกดำบรรพ์ยุคที่ทำให้หลายคนต้องประหลาดใจผ่านหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาจะทำให้น้องๆได้อึ้งและทึ่งกับวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนในอดีตไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารหรือล่าสัตว์พวกเขาจัดการมันได้อย่างไร รวมทั้งไฟที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีที่มาอย่างไร มาร่วมกันไขความลับไปพร้อมๆกับน้องๆโรงเรียนสรรพาวุธวิทยา
ให้คนทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนสัมภวุฒิด้วยนะคะ
พวกเราโรงเรียนสรรพวุฒิวิทยาสู้อยู่แล้วค่ะ
มาเลย มา
ยินดีต้อนรับนะคะน้องๆจากโรงเรียนสรรพาวุธวิท
สรรพวุธวิทยา
วันนี้มาเป็นชั้นประถมปลายน้องมาเล่นเพื่อให้โรงเรียนบ้านแม่มงเย้านะคะจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงรายนะครับ
พร้อมกับหนังสือโจทย์ของเราเล่มนี้
โลก
ค้นพบอารยธรรมโลก
ครับโลกดึกดำบรรพ์นะครับ
โลกดึกดำบรรพ์นั่นเองนะข้างในนะโอ้สวยงามนะคะเป็นเรื่องของมนุษย์เรานี่แหละนะแต่ว่าในยุคอดีตไกลโพ้นนู่นเลย
ครับ โหนานมากเลยนะฮะ
นะคะเรายังไม่โหเรายังไปอยู่ที่ไหนอยู่ก็ไม่รู้นะ
เราเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะฮะ
อ่านะไม่รู้แต่ว่าเราต้องมาลุ้นกันว่าโรงเรียนสังคมวิทยาเนี่ยจะตอบคำถามได้ถูกหรือเปล่าวันนี้วันแรกนะคะขอให้โชคดีกับคำถามแรกที่จะประเดิมด้วยคำถามจากหนังสือโจทย์นะเอาเป็นว่าตอนนี้เตรียมตัวกันเลยค่ะ
ครับ นะ มาพวกเรา
เตรียมตัวเลย
ข้อแรกไปคัดบอลกันเลย
และกำลังใจสำคัญนะครับคุณครูจากสรรพาวุธวิทยาครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นี่เองนะคะสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกนะคะต่างก็มีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันไปนะคะเช่นบรรพบุรุษของสัตว์จำพวกแมลงเนี่ยก็คือสัตว์น้ำนะคะที่อพยพมาอยู่บนบกส่วนต้นตระกูลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเราๆเนี่ยนะคะก็มีวิวัฒนาการนะคะมาจาก สัตว์เลื้อยคลานนั่นเองฟังดูไม่น่าเชื่อหรือว่าจะเป็นบรรพบุรุษนะคะของสัตว์ปีกก็มีวิวัฒนาการมาจากแมลงถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
สัตว์น้ำอพยพมาอยู่บนบก
ก็อาจจะเป็นแบบสัตว์ที่มีวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วไม่อยู่บนบกอะค่ะ
เอออะไรอะครับ
เช่นพวกจระเข้อะค่ะ อาจจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะค่ะ
ถือว่าเป็นสัตว์ลังเล นะเอาแน่เอานอนไม่ได้
ค่ะ
นะบางทีอยากอยู่น้ำก็แช่น้ำอยู่บนบกก็ออกมาอ้าปากหา
สัตว์อย่างเช่นจระเข้มันเริ่มต้นเกิดมาจากน้ำมันก็น่าจะกลับไปวางไข่ในน้ำ
อ๋อไม่ลืมกำพืชกลับไปวางไข่นะครับข้อเสียก็คือไข่เปียกนะฮะ <laughs> อ่าน้องพิมพ์น้องพิมพ์เหมือนอาจารย์มากอนาคตนี่ผอเลยนะเรา
เพราะบางทีเขาอาจจะคิดว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วิวัฒนาการมาจากอะไรค่ะ
อะไรครับ
พวกลิงอะค่ะ เพราะสมัยก่อนลิงมันก็เดินสี่ขาค่ะ
อืมนี้เหรอ โอ้ลิงเดินสี่ขาแล้วต่อไปจากเลี้ยงลูกด้วยนมวิวัฒนาการเป็นเลี้ยงลูกด้วยนม ยู เอช ที ล้ำหน้าเข้าไปอีกเนาะอ่ะบรรพบุรุษของสัตว์ปีกคืออะไรฮะยังไง
แมลงปอค่ะ
โอ้ เหรอฮะโอ้
เพราะว่า
แมลงปอ
มันมีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานเหรอ
ก็พอมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนจากขามันบ้างเป็นปีกบ้างจนมันกำเนิดมาเป็นนกพันธุ์แรกๆค่ะนกพันธุ์แรกๆกำเนิดมาจากจระเข้ค่ะจากขาของจระเข้
จระเข้อยากบิน เนี่ยนะ
ไม่ใช่ค่ะนกพันธุ์แรกๆมันมัน
โอ้โห ทำไมนะ
มาจากอุ้งเท้าของจระเข้ค่ะ
อ๋ออุ้งเท้า
ค่ะนกนกพันธุ์แรกๆก็มีฟันมีหางแล้วก็มีอุ้งเท้าแบบจระเข้
โอ้โหน้องๆพูดถึงบรรพบุรุษอะไรก็ไม่รู้วิวัฒนาการนะครับแต่คำถามอยู่ที่พี่สายครับเชิญครับ
น้องๆจากสรรพวุธวิทยามาแรงจริงนะครับสามารถเดาทางได้นิดหน่อยแต่ไม่รู้จะตอบถูกหรือเปล่านะคะคำถามค่ะแมลงชนิดใดที่ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของสัตว์ปีกนะคะ ระหว่าง กอไก่ผีเสื้อหรือว่าขอไข่แมลงปอค่ะ
แมลงชนิดใดเป็นบรรพบุรุษของสัตว์ปีกครับผีเสื้อหรือแมลงปอ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
อะไรฮะ โอ้น้องกูมานี่เลย
ตอบถูกใจคุณครูนะครับน้องๆตอบขอไข่หมดเลย
เรียบร้อยแล้วเลือกแล้วข้อแรกนะคะถามกันหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ได้ยินเรื่องจระเข้อะไรด้วยฮะจระเข้มีปีกตั้งแต่เมื่อไหร่
เออนั่นดิแมลงปอ
แล้วแมลงปอเออแล้วยังไง
แมงปอเป็นสัตว์ที่เกิดในยุคไดโนเสาร์และเป็นสัตว์ปีกตัวแรกและเป็นแมลง ที่เป็นบรรพบุรุษของสัตว์ปีก
นกนี่ก็มาจากแมงปอเหรอ
นกก็มาจากสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
จากหนอนนกมาจากหนอน
สัตว์เลื้อยคลานเป็นต้นกำเนิดของสัตว์บินได้ค่ะอย่างเช่นนกแล้วก็แมงปอก็เป็นบรรพบุรุษของสัตว์ปีกด้วยค่ะ
อ่ะแล้วผีเสื้อก็มีปีกนะ
ผี
ผี
เหมือนก็
โอ้น้องน้องคังว่าผีมีเสื้อด้วยนะฮะ
ก็เพราะว่าผีเสื้อในที่เราพบในปัจจุบันคือปีกมันสวยมากมันน่าจะวิวัฒนาการมาต่อจากแมลงปอมากกว่าค่ะเพราะว่ากำเนิดสิ่งแรกนี่มันก็ไม่น่าจะสวยงามเท่ากับผีเสื้อได้ค่ะ
ออกมาดูแย่ๆเก่าๆหน่อยใช่ไหม
นี่ว่าแมลงปอ ว่าแมลงปอไม่สวยอ่ะ
แมลงปอไม่สวยเพราะว่า
นี่เขาเคืองนะแมลงปอได้ยินเคืองนะ
เป็นกิ้งกือกับแมลงมุมอะค่ะ
โอ้ยน่ากลัว
ผสมกันนะคะ
โอ้โห
แล้วผีเสื้อไปดูดจากเกสรอาจมีน้ำหวานนะคะอาจไม่ได้น้ำหวานก็จะมีเซลล์เป็นสีได้ค่ะ
โหน้องลึกมากเลยนะเออน้องคิดเอาเองใช่ไหมฮะน้ำหวาน
ซึ่งหนูว่าน่าสนใจกว่าดาวินอีกนะ มันสุดยอดมากเลย
แหมคิดได้
อ่านะคำถามนี้นะคะมาจากหนังสือโจทย์เลยถ้าน้องๆอ่านมาพี่เชื่อว่าน่าจะอ่านกันมาหมดแหละแต่จะถูกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ต้องมาดูคำเฉลยกันค่ะ
น้องๆจะผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียนทั้งสามสิบคนเลยหรือไม่ครับ
ถูกต้องค่ะข้อของ
เมื่อประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านปีก่อนมีพืชเติบโตขึ้นบนพื้นดินเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับสัตว์น้ำที่อพยพมาอยู่บนบก โดยสัตว์กลุ่มแรกๆที่ขึ้นมาอยู่บนบกก็คือ บรรพบุรุษของแมลงซึ่งมีรูปร่างคล้ายแมงมุมและกิ้งกือ หลายพันปีต่อมาจึงเริ่มมีแมลงปอซึ่งเป็นบรรพบุรุษของสัตว์ปีกเกิดขึ้นมาตามลำดับครับ
คำถามข้อที่สองของเราเป็นคำถามอ่านสด
อ่านสด
คุณผู้ชมคงจะรู้แล้วถึงความซับซ้อนของคำถามในแต่ละคำถาม
อ๋อมาอึ้งเลยบางทีเด็กอึ้งค้างอึ้งช็อก
อึ้งพี่ยังอึ้งเลยไม่รู้พี่ไปเจอมาได้ยังไงนะข้อสองของเรานะคะตอบถูก
อ่า อ่า
ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณสามสิบ
อืม
คนจะมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกันจนตอบเป็นเอกฉันท์ได้หรือเปล่าหรือจะมีการแตกแยกจะแบ่งไปข้างโน้นข้างนี้จะเลือกคำตอบที่ถูกได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
อืม มาพวกเราข้อนี้ ไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่สองคำถามอ่านสดของเรานะคะมีข้อความให้น้องๆมาได้อ่านกันก่อนนะคะพร้อมแล้วไปอ่านเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันใฝ่ฝันที่จะได้แสดงความสามารถต่อหน้าคนเยอะๆ ได้โฆษณาสินค้าได้อยู่หน้ากล้อง เป็นที่รู้จักของผู้คนมากมาย และทำให้เจ้าของที่ฉันเดินเคียงข้างด้วยภูมิใจ จะได้ไม่ปล่อยให้ฉันทำหน้าที่เฝ้าบ้านเพียงอย่างเดียว
รปภ
หนูว่ามันน่าจะเป็นสุนัขค่ะ
มันก็เกี่ยวข้องกับอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะตอนนี้ถึงเวลาท้าให้คิดแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นสุนัขค่ะ ไม่ให้ฉันเฝ้าบ้านคนเดียวอะค่ะ จากข้อความที่อ่านมาค่ะ
นี่คือสุนัขบ่น
สุนัขเขาคิดค่ะคิด
สุนัขคิด แล้วเราไปรู้เรื่องราวสุนัขได้ไงเนี่ย
เขาก็น้อยใจที่ได้เฝ้าบ้านค่ะ
เหรอ
เขาก็อยากไปอยู่หน้ากล้องบ้าง
อ๋อ
แล้วเขาก็อยากทำให้เจ้าของที่เลี้ยงเขามาภูมิใจว่าเขาได้ไป ให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โห
อยากเป็นดารา
น่าจะเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์ครับ เพราะข้อความแรกเขาได้บอกว่าฉันอยากอยู่หน้ากล้องได้เจอสามารถต่อหน้าคนเยอะๆได้โฆษณาสินค้าครับ
พรีเซนเตอร์นี่ถือเป็นอาชีพ
ครับ
เหรอพรีเซนเตอร์ยกตัวอย่างครับใครฮะเช่น
แพนเค้กครับ
แพนเค้กแล้วทำไมต้องขำล่ะ ใครฮะ
โดมครับ
โดมปกรณ์ลำ
ครับ
ใครครับ
สมบัติเมธานีครับ
โหนี่รุ่นเดอะเลยนะโอ้คู่แข่งกับอะไรนะณเดชน์เลยนะอ๋อ โอ้ประโยคนี้นี่ตีความนี่หลากหลายมากคำถามเนี่ยสั้นๆง่ายๆเลยมั้งเนี่ยฟังจากพี่สายเลย
คำถามนี่ สั้นกว่าข้อความเยอะมากเลยนะคะคำถามมีแค่นี้เองค่ะคำนี้ อ่านว่าอะไร เอาแบบถูกต้องตามหลักของพจนานุกรมนะคะระหว่างข้อกอไก่โฆษณาหรือว่าข้อขอไข่โฆษณาค่ะ
ตามหลักแล้วคำนี้อ่านว่าอะไรกันแน่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับโฆษณาหรือโฆษณา
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
อ่านว่าอะไรครับโฆษณาหรือโฆษณา
โอ้ยมีคนเดียว
น้องๆส่วนใหญ่ครับตอบขอไข่โฆษณา
เลือกออกมาแล้ว
อ่านว่าโฆษณาเหรอฮะ
ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะอ่านคอคอละข้างกับสบฤษีไปด้วยค่ะ มันอาจจะออกเสียงว่าโฆษณา
อืม
คือใช้ตัวสะกดร่วมกันไปเลยกับที่อ่านออกเสียงอีกคำหนึ่งเชื่อมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นผมกำลังจะไปซื้อของพ่อบอกว่าโฆษณาสิ่งของที่เขามาวางเอาไว้เป็นพวกใบอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอืม
อ่า
พ่อบอกว่าโฆษณาเขียนอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ
เหรอพ่อสอนเราเชื่อพ่อได้แค่ไหน
อ๋อ
สุดเท่านี้ครับ
อ้าว
สุดเท่านี้นะฮะโฆษณาอะไรฮะ
สบฤษีน่าจะแทนคำว่าสาค่ะ
สะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นตัวสะกดของคำว่าโค
ค่ะ น่าจะเป็นคำว่าโฆษณาค่ะ
แยกกัน โคสนา
อ่านี่นี่นี่อะไรครับอะไรครับ
อีกอย่างเพิ่งเรียนมาด้วยและก็ครูเคยให้เขียน ผมให้เขียนคำอ่านผมเคยเขียนผิดผมเคยเขียนว่าโฆษณา
เออแล้วครูว่าไงครับ
อืม
แล้วครูเขาแก้ให้เป็นโฆษณา
อ๋อ
อ่า
ครูอะไรฮะ
ครูนวลจันทร์ครับ
ตอบผิดจะตาย
ไม่รู้ว่าครูนันจารจะจำเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่า
ครับผม
ก็สอฤาษีมันแทนคำว่าสะไปแล้วอะค่ะ
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคำว่าโฆษณามันอ่านแล้วมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่
อืม ส่วนใหญ่น้องๆจะใช้หลักของการสะกดคำนะคะแต่ที่เราถามเนี่ยเป็นเรื่องของหลักในการอ่านออกเสียงอ่ามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้น้องๆจะประเดิมวันแรกนะคะรับ
ครับ
ห้าพัน พร้อมหนังสือ ยี่สิบสี่ เล่มหรือว่าหนังสือล้วนๆเลยหกเล่มด้วยกันคำตอบที่ถูกต้องคือ
ถ้าขอไข่ถูกครับรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทครับ
เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมๆกันนะคะอ่านว่า
โฆษณา
โฆษณานะคะกอไก่ค่ะ ดังนั้นวันนี้ประเดิมรับหนังสือไปก่อนหกเล่มไปเลือกได้
คำนี้นะครับอ่านตามหลักว่าอย่างไรนะครับจำง่ายๆครับผมคำนี้ต้องอ่านตามหลักว่าโฆษณา วิธีการจำง่ายๆสำหรับเด็กเล็กๆนะครับหรืออย่างนักเรียนก็ตามเนี่ยจำง่ายๆว่าเราจะต้องไม่อ่านโฆษณาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโฆษณาเราต้องนึกถึงว่ามันอย่างนี้มันก็ต้องมีควายสนาม้าสนาหมาสนาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเราจำง่ายๆว่าคำคำนี้ต้องอ่านว่าโฆษณาคำตอบจึงตรงกับข้อกอไก่ครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thai p b s dot o r dot t h สัปดาห์นี้เรามีหนังสือโลกดึกดำบรรพ์มอบให้สิบรางวัลครับ
วันนี้วันจันทร์เท่านั้นน้องๆโรงเรียนสัตววิทยานะคะยังมีโอกาสสะสมหนังสืออีกเยอะเลยยังไงติดตามแล้วก็เอาใจช่วยน้องๆกันด้วยในวันต่อๆไปวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดคิดทางชี วิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน